สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโคตรหมูกรอบนะคะ ไม่ได้อัดตั้งแต่หน้าร้าน นึกจะอัดก็อัดเลย เออ เขาใส่ชุดจีนด้วย วันนี้เราจะพามากินหมูกรอบที่ร้านโคตรหมูกรอบนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ Pattaya ข้างทางรถไฟนะคะ เรามากับเฟียเฟียค่ะ เรามากันสองคนนะคะวันนี้ ราคาของหมูกรอบที่ร้านนะคะ กิโลกรัมละ เก้าร้อย บาท ครึ่งกิโล สี่ร้อย บาท แต่วันนี้เบนสั่งชุดเล็ก ก็คือหมูกรอบจานเล็ก พร้อมโค้กหนึ่งแก้ว ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะสั่งเฉพาะหมูกรอบอย่างเดียวก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เท่ากับว่าเพิ่มอีก เก้า บาทเราจะได้โค้กหนึ่งแก้ว สำหรับเฟียก็สั่งมาเป็นไก่ทอดหนึ่งจาน ราคาของไก่ทอดจะอยู่ที่จานละ เก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็บวก เก้า บาทได้โค้กหนึ่งแก้วเช่นกันค่ะ ที่นี่ก็เห็นเขาเรียกกันว่าโรงชาหมูกรอบนะคะ นั่นก็อาจจะต้องมาแล้วก็กินชากับหมูกรอบ แต่ว่าวันนี้เราลืมค่ะ เราก็จัด น้ำอัดลมไปแล้วเต็มที่เลยค่ะ มาแล้วนะคะคุณผู้ชม หมูกรอบของเราโคตรหมูกรอบอะ จับดูนี่ยังร้อนๆกันอยู่เลยนะคะ แสดงว่าเขาทอดร้อนๆมาให้เราเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มสีดำๆอย่างนี้ก็น่าจะหนีไม่พ้นแบบซีอิ๊วหวานนะคะ สไตล์จีนๆ สไตล์ฮ่องกงอะไรอย่างนี้ สังเกตดูหนังหมูนะทุกคน มันจะพองทุกอนูรูขุมขนเลยเนี่ย เหมือนกับแคปหมูเลยนะหนังอะ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมันน่าจะไม่มีส่วนที่แข็ง เขาจะต้องทอดแบบ work มาก เราก็ไม่รู้ว่าทำยังไงนะคะ แต่ดูแล้วแบบกรุบกรอบ crunchy มากๆเลย แล้วก็ หมูกรอบของเขามีส่วนเห็นไหมคะ ที่เป็นช่วงที่มันหน่อยนึง แล้วก็มีเนื้อด้านล่างนะคะ จุดเด็ดของหมูกรอบที่เราพลาดไม่ได้ก็คือ หนังต้องกรอบสีทองก็พองๆแบบนี้นะคะ มาค่ะ ชิมชิ้นแรกกันเลยนะคะ เราก็จะเอาไปจิ้มน้ำจิ้มของเขา ซึ่งเรียกว่าซีอิ๊วหวาน เราเรียกเอง <laughs> ไม่มีใครบอกค่ะ เรียกเองจริงๆ อืม อร่อย ร้อนกรอบ หวานไหมอ่ะ น้ำจิ้ หวาน
เหรอ กรมกรม
รสแบบ คล้ายน้ำจิ้มขนมจีบ
อือฮึ
ที่จะหวานๆเค็มนิดนึง แล้วหนังก็คือกรอบมากฟูมาก
ติ๊กโชว์เหรอ
อืม อร่อย ถ้าไก่ทอดแฟนมาแล้วหนูกินไก่ทอดแฟนด้วยได้ปะ
ได้
ไก่ทอดแฟนเท่าไหร่
ชุดละเก้าเก้าครับ
นี่ดูหนัง
มีเป๊ปซี่ด้วย
ตรงที่หนังมันก็จะเค็มๆนิดนึงนะแล้วก็เนื้อหมูก็จะมีรสชาติแบบ ความนัวของหมูเลยอะ อร่อย ไม่เหนียวแม้แต่นิดเดียวจ้ะ
แม้แต่นิดเดียวเลยใช่ไหม
อืม ถ้ามีข้าวเจ้าก็น่าจะดีนะแต่เราเรา ลดข้าวอยู่ลดแป้งลง ก็อยากผอมเหมือนเดอะดิว
ใช่ไหม
อยากผอมเหมือนเดอะดิวแต่มากิน นะ ไม่รู้สึกว่ามันเลยนะ
ฉ่ำมากอ่ะ
กรอบ
อืม เสียงดี
โคตรหมูกรอบ เขาต้องกินกับชาไม่ใช่หรอมันเป็นโรงชาไม่ใช่หรอ
ไม่ไม่ไม่แน่ใจต้องแบบนั้นไหมไอ อืม อืมงวบงวบงวบ
คีโตล่มอีกแล้วนะทุกคนลืม กินโค้กไปแล้วเรียบร้อย
ลดลดข้าวลดข้าว
ลืม คีโตทุกวัน
เป็น low carb แล้วกันนะ
มาแล้วนะคะไก่ทอดของคุณพยามันใช่ไก่ทอดหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนอบเลยเนาะ
ไก่ เป็นแบบอ๋อก็ทอดไงแต่ไม่กรอบ ไม่ใช่แบบกรอบๆกินเหมือน
แต่น้ำจิ้มเขาไม่เหมือนเฟส มีข้าวคั่ว
กินเหมือนไอ้นี่เลย ไก่ต้มน้ำปลา
อืม
อันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะ เป็นปีกไก่ปีกกลางของคุณอภิญญาเขา อ่ะ ได้เวลากิน ตอนนี้เขายังไม่แตะโค้กเลยนะคะ
กินไปแล้ว
อืม
หนึ่งปืด
ยังไงคะ ยังไงคะ ร้อนไหม
อุ่นอุ่น เหมือนไก่ต้มน้ำปลาแต่นุ่มกว่านะ
อืม
หรือทอดแบบทอดอ่อนๆไฟอ่อนๆนี้ปะ มันไม่เหมือนไก่ทอด อร่อยดีเนาะ
แฮะอร่อยใช่ไหม
ออกหวานหวาน
เหมือนปีกไก่นิวออร์ลีน แต่นิวออร์ลีนเขาอบนะ
ไม่รู้อะ feel คล้ายๆแบบนั้น อืม
อืม ใช้สองมือก็ได้นะ ไม่รู้จะกำอะไร กำอะไรไว้
ใช่ ไม่อยากใช้ส่ง มันจะเข้ายังไงล่ะ
กินไปเลย
อร่อยเนาะ
เดี๋ยวไปหากินอย่างอื่นอุตส่าห์มาลุกขึ้นมาต้มไข่กิน
อร่อย
คนละสามฟอง
จ้า
เออ กินเป๊ปซี่ไปแล้ว ถ้าจะรอช่อง Ben berry ผอมแล้วค่อยถ่ายก็ชาตินี้ก็ <laughs> ไม่ได้มีคลิป
กินอร่อยชิมดู
ถ่ายเธอกินก็ดีใจแล้ว
ไฟดีมากอะไฟสองสี
จะกินจนกระดูกเลยไหม
อืม
<laughs>
อือหือ
ก็ไปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะมาร้านนี้เดี๋ยวเราจะ ขึ้นพิกัดไว้ให้อยู่ Pattaya นะคะ เลียบทางรถไฟหนองปรือ ข้างวัดป่าสุทธิทวัฒน์แล้วก็พิพิธภัณฑ์สัตว์แปลก ใช่ไหมคะ
ไป
<laughs> ติดอะไร สวัสดีก่อน
กินก่อนได้ไหม
เบนก็พามาชมบรรยากาศด้านนอกร้านนะคะ ตอนนี้ก็จะมืดแล้ว แล้วก็ถนนริมทางรถไฟบริเวณหน้าร้านมีการสร้างอยู่นะคะ ธีมร้านก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สไตล์ loft ออกจีนๆ เออ เอาสิ มีโคมไฟ แล้วก็มีภาพวาดของเด็กชายคนนี้ เมื่อก่อนอะตอนสร้างใหม่ๆมืดๆน่ากลัวมาก ประตูเข้ามาด้านนี้นะคะ เปิด สิบโมง ปิด สองทุ่มค่ะ มีเคาน์เตอร์ สามารถสั่งกลับบ้านได้หรือทานที่ร้านได้นะคะ บริเวณโต๊ะก็จะเป็นแบบนี้ แอร์เย็นมาก หนาวเจี๊ยบ หนาวที่สุด ที่นั่งเป็นแบบโซฟา luxury ก็มีนะคะ ด้านหลังก็เป็นที่จอดรถ นี่ก็ตู้โชว์ ชาจีน อะไรต่างๆมากมาย เราได้ไอติมมาหนึ่งถ้วยนะคะ ราคาปกติเลย ห้าสิบห้า บาท ช็อกมิ้นท์หาตั้งนานมามีอยู่ที่นี่เอง อร่อยมากนะคะ ใครอยากกินก็ลองซื้อกินดู มันจะเป็นรสชาติแบบ ช็อกโกแลต ไอติมวานิลายาสีฟันอะไรประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะคะ เผื่อมีร้านอะไรใหม่ๆน่าสนใจหรือพาไปเที่ยวไหนจะได้มาติดตามอัปเดตกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ยังดูช่อง Ben berry อยู่ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Ben berry นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าถัดไปอีก หรือใครอยากให้ไปทานอะไรให้ดูไปรีวิวร้านอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะคะ อยู่ในโซน Pattaya อย่างเงี้ยมันก็จะไปสะดวกกว่าใช่ไหมบ๊ายบายจุ๊บๆลากันไปด้วยไอติม